Thank <laughs> you.

ดีใจเลยว่าโควิดโออีกมื่อนี้ยก็ไปอยู่ป่าอยู่พูเนาะคือก็ก็บริเวณมีอยังแตกต่างกันระยแยะพันมาก อาศีบก็ไปตามสภาพการคือเกาเ,ลล you know. เานี่ยแหละพี่น้องเลยเอาเนี่ยได้กระเบิงกันเนะาะ Subscribe โอเคถ้าบะได้มาเห็นก็ไไนะ้เส้นให้สบายดีราเข้าเข้าให้ทุกคนอยู่ดีไม่แห้งกินข้าวแสบนั่นรับฟ้านดีกินข้าวแสบนั่นรับฟวานดีใหากเลเล็้ลำห้ยรวยโอเค này hôm nay anh ấy là quăng nè, thế mà nó bò mi quăng, mala tụ quăng, bò mi quăng, mi tiền nhung, you know See too much mosquito, give me too much many uh, what's it called? Give me too much uh, butter shot. I don't know what the hell. Okay. มีอยังอีกสี่อยากจะบอกมีจะทำนี่แหละทำมาฟันมาอ่าอย่างมาหมวนอย่ป่าอย่ผู้มาหากินอากาศสดๆอ่าใครในแต่อยู่บาทใครกลัวยู่บาทเพราะปลาอยู่ป่าอยู่ผู้เนี่ยมันอ่าบ่มีเอ่อ population บ่มีอ่าคนบ่มีอยังนะเราจนได้สั่งละโอเค so uh, i don't know what else i can see มีแต่ปูเรมีแต่ป่าแล้วมันมีต่หน่วยจนแปลกของสูงกามานั่งอยู่นั่นแหละกินอากาศเคเอาบมีอย่างไรมีแต่ตอนนี้แหละแม่หนาวแม่เจ้าแม่สอยออกแรงกันต่อไป แน่นาขดมินฉาเอามานั่งเบืองกอกเบืงองตัวกลวงว่ามันจะมาทางไหนบางทีมันก็มาทางใส่บางทีมันก็มาทางหนาบางทีก็มาทางหลังบางทีก็มาทางกลัวเฮาก็บอกว่ามาทางไหนนะมีจต่เขาไปนั่งเบืองอยู่เงียบๆแต่มันมาแล้วก็เฮาจริงยิ่ง โอเคถ้าบ่มาเอาก็บ่ยิงแต่ก็บ่ค่อยน่ะเห็นดอกถ้ามือไร้สุดีถ้าเป็นคนสุขดีส่งมารก็พอสิได้เห็นแต่ว่าคนหลายลานนี่ยย่ํานี่ละดูนี่โอเคเฮาบ่แม่นทหารเด้อให้ทุกคนเข้าใจเฮาเป็นคนอันน่ะมาลาเนื้อมายิงก็ก็แต่ยิงกัวยิงฟานยิงตมีอีหยังน่ะ ไปทำบัตรถือปืนมาป่ามาผู้โอเคทุกคนหัวใจน่ะเอาไม่มีอะไรตอนนี้แหละสบายดีเด้อยืนดีไม่แห้งบายบาย